ออกแบบโลโก้บริษัท ตั้งชื่อบริษัท ชื่อนามสกุลบุคคล ให้เฮงให้ปัง กับซินแสหมิงขงเบ้งเมืองไทย ลัคนาราศีกุมนะครับ ดวงรายสัปดาห์ในสัปดาห์หน้า จันทร์ที่ สิบเอ็ด กรกฎาคม เรื่อยไปจนถึงวันอาทิตย์ที่ สิบเจ็ด กรกฎาคม ก็ต้องบอกกับชาวลัคนาราศีกุมไว้แบบนี้ว่า นะครับ ดวงรายสัปดาห์ในสัปดาห์หน้านั้น วันจันทร์ วันอังคาร วันพุธ ฟังให้ดีนะครับ วันจันทร์ วันอังคาร วันพุธ เป็นสามวันที่ดีมากของชาวลัคนาราศีกุม ดีในเรื่องการเงิน ดีในเรื่องการติดต่อประสานงาน ดีในเรื่องโชคลาภต่างๆ นะครับ ย้ำนะครับ จันทร์ อังคาร พุธ ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีมาก วันพฤหัสเป็นวันแห่งความติดขัด นะครับ ติดขัดทั้งความรู้สึกทั้งอารมณ์ทั้งงาน ใครที่ทำงานประจำงานออฟฟิศ รู้สึกเบื่อหน่ายชิบหายเลยวันพฤหัสวันนี้ นะครับ รู้สึกหงุดหงิด รู้สึกมีความไม่มั่นคงทางด้านอารมณ์ แล้วก็เป็นความรู้สึกแห่งความน้อยเนื้อต่ำใจบางอย่างในเรื่องของงานก็ได้ ในวันพฤหัสนะ ฉะนั้นวันพฤหัสถ้าให้ผมแนะนะครับ ง่ายๆเลยนะ ฟรีไปเลยวันนี้หนึ่งวัน อย่าไปคิดทำอะไรที่จะทำให้ตัวเองนั้น รู้สึกแบกภาระหรือทำให้หงุดหงิดใจนะ ในวันพฤหัสนะครับ วันศุกร์วันศุกร์เป็นวันที่คุณแฮปปี้ นะ วันศุกร์เป็นวันที่ชาวลัคนาราศีกุมนั้นมีเสน่ห์ต่อเพศตรงข้าม น่าจะมีคนมาชอบพอมาถูกใจ หรือมีใครมาถูกอัธยาศัยกันก็ได้ในวันศุกร์นะครับ เสาร์อาทิตย์นะครับ วันเสาร์ก็สบายๆชิลๆ วันอาทิตย์นะครับ จะมีเรื่องจุกจิกและหงุดหงิดใจ ก็อาทิตย์นี้ระวังอารมณ์ของตัวเองนิดนึงนะ นัดหมายอะไรใครวันอาทิตย์อย่าไปถือมั่นถือเหมาะมากว่าจะเป็นไปตามนั้น แม่งมีโอกาสเปลี่ยนแปลงได้นะ ในวันอาทิตย์นะครับ แล้วก็ อย่าไปตกปากรับคำอะไรกับใครในเรื่องการเงิน เดี๋ยวจะเสียเปล่า คือคุยกันแล้วอย่างหนึ่งพอมาถึงอีกนั่นอีกอย่างหนึ่งอย่างเงี้ย เราเองก็หงุดหงิดใจนะครับ ต้องระมัดระวังสิ่งเหล่านี้ ฉะนั้นสัปดาห์หน้าถ้าเกิดพูดกันจริงๆแล้ววันที่ดีที่สุดคือวันจันทร์วันอังคารและวันพุธแล้วก็วันเสาร์ นะครับจันทร์ อังคารพุธแล้วก็เสาร์ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดี นะ ชาวลัคนาราศีกุมสัปดาห์หน้ามีการขยับยกย้ายของดาวอยู่ด้วยกันถึงสามดวงหนึ่งคือดาวพุธในวันที่สิบสองกรกฎาคมวันศุกร์เอ่อแล้วก็ดาวศุกร์ในวันที่สิบสี่กรกฎาคมแล้วก็วันเอ่อดาวอาทิตย์ในวันที่สิบเจ็ดกรกฎาคมนะช่วงปลายสัปดาห์ไปแล้ว การขยับย้ายของดาวตรงนี้นะครับไปอยู่ในเรือนอริดาวอาทิตย์กับดาวพุธไปอยู่ในเรือนอริของชาวลัคนาราศีกุมระวังเรื่องคำพูดคำจานะ โดยเฉพาะคำพูดคำจากับคนรักกับคู่ครองระมัดระวังอย่าใช้คำพูดที่มัน กินทำให้ กินแหนงแทงใจกันระมัดระวังเรื่องของคำพูด ดาวคู่ไปอยู่ในเรือนอริแปลความหมายได้สองอย่างหนึ่งคือคู่จะเดินทางบ่อยหรือให้เราระมัดระวังปากเสียงกับคนรักคู่ครองในสัปดาห์หน้า นะครับนะครับ แต่ก็จะมีอยู่วันหนึ่งแหละที่จะมีเสน่ห์ต่อเพศตรงข้ามนะทั้งกลุ่มชายและกลุ่มหญิงนั่นก็คือวันศุกร์ นะครับนะครับส่วนคนที่มีเอ่อส่วนคนที่ยังโสดอยู่สัปดาห์หน้านี้ คบใครใครเข้ามาชอบใครเข้ามาคุยด้วยก็ดูให้ดีหน่อยก็แล้วกัน นะครับมันคงไม่ค่อยจะแฮปปี้เท่าไหร่นักอ่ะหรือเข้ามาแล้วมันพูดจาซีซัวแล้วอาจจะด่ามันกลับไปก็ได้ไปดูให้ดีก็แล้วกัน นะครับสำหรับดวงรายสัปดาห์ในสัปดาห์หน้า นะพุธจะเดินเข้าอริแล้วระวังเรื่องคำพูดคำจานะครับเรื่องเอกสารเรื่องคำพูดคำจาเรื่องการสื่อสารไม่ว่าจะเป็นการสื่อสารกับบุคคลหรือการสื่อสารทางโซเชียลมีเดียโซเชียลเน็ตเวิร์ก ขอให้ ระมัดระวังเรื่องของคำพูดคำจาสักนิดหนึ่ง นะต้องติงกันไว้ก่อนเพราะว่าดาวพุธมันก็ย้ายสิบสอง กรกฎาคมนี้แล้วล่ะนะก็ขอให้ชาวลัคนาราศีกุมทุกท่าน โชคดีนะกับดวงรายสัปดาห์ในสัปดาห์หน้า สำนักมังกรทองซินแสหมิงขงเบ้งเมืองไทย กับบริการพิเศษสักลายมือเศรษฐี สักลายมือเสริมดวงชะตาให้เฮงให้ปัง คนเราเก่งอย่างเดียวไม่พอครับต้องเฮงด้วย สักลายมือเศรษฐีเสริมดวงชะตาติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ไลน์ ไอ ดี Master Ming หก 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 สำนักมังกรทองซินแสหมิงขงเบ้งเมืองไทย ให้คำปรึกษาศาสตร์แห่งฮวงจุ้ย โงเห้ง Astrology การเลือกใช้เลขเบอร์โทรศัพท์มงคล